สวัสดีครับคุณภาวุฒิ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเบนนี่ครับ
สวัสดีครับ
เป็น Resident Manager ของเรือ Royal Caribbean Mariners of the Seas ครับ ยินดีที่รู้จักครับผม เดี๋ยวเชิญเลยครับ
ครับ
I'm sorry, you okay?
ไม่เป็นไรค่ะ
คนไทยเหรอครับ เอ้ย นี่คุณ ผมมาถึงสิงคโปร์นี่ คุณอุตส่าห์ตามมาอีกเหรอ
คุณภาวุฒิ คุณคงนึกไม่ถึงกันสิว่าเจอพวกเราที่นี่
นี่เป็นเวลาส่วนตัวของผม ผมมาพักผ่อน ผมจะไม่คุยเรื่องงานที่นี่ แต่คุณต้องรับปากผมนะ ว่าคุณจะเอาคนงานคุณออกจากโรงงานทันทีเมื่อถึงเวลาที่กำหนด
อ๋อได้ครับ ได้ ผมขอสัญญาเลยว่าพวกเราจะทำตามข้อตกลงของคุณภาวุฒิทุกอย่าง คุณภาวุฒิครับ เรามาดื่มเพื่อมิตรภาพกันสักหน่อยดีกว่าครับ อะไรที่มันบาดหมางไปแล้วก็ลืมๆไปซะแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ครับ
หวังว่านี่คงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณมายุ่งวุ่นวายกับผมนะ
ชัวร์ครับ แน่นอนครับคุณภาวุฒิ
คราวนี้รู้หรือยัง ว่าพี่รักมากขนาดไหน
ฉันก็รักคุณมากค่ะ คุณวัด
คุณวัด แขพูดถึงใครอ่ะ
แข ใครคือแขคะ
คุณเป็นใคร เข้ามาในห้องผมทำไม
ฉันไม่ได้เข้าไปในห้องของคุณนะคะ คุณต่างหากที่เข้ามาในห้องของฉันนะคะ
คุณวัด คุณวัด
สรุปว่าคุณไปนอนกับผู้ชายคนอื่นมาจริงๆใช่ไหม โถ่เอ้ย ผมไม่ได้แคร์เลยว่าคุณเนี่ยจะคิดยังไง ที่ผมคบกับคุณเนี่ย ก็แค่ฆ่าเวลาไปเท่านั้น
ผมไม่เข้าใจ ว่าคุณจะเสียดายอะไรกับผู้ชายห่วยๆแบบนั้นน่ะ
ก็ฉันชอบเขานี่คะ เขาเป็นคนเดียวที่ไม่เคยคิดว่าฉันเหมือนกระดาษโพสต์อิท
กระดาษโพสต์อิท
ใครๆเขาก็บอกว่าฉันเหมือนกระดาษโพสต์อิท ใช้ง่าย แปะไว้ตรงไหนก็ได้ พอใช้เสร็จ เขาก็ดึงออก แล้วก็ไม่มีใครจำฉันได้อีก
ไป
ไปไหนเหรอคะ
ผมจะทำให้ทุกคนเห็นคุณค่าของคุณไง จำไว้นะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะไม่ใช่กระดาษโพสต์อีกต่อไปแล้ว แต่คุณจะต้องเป็นกาวตราช้าง และถ้าเกิดใครคิดจะดึงคุณออกไปแล้วก็ หนังของมันจะต้องติดไปด้วยแน่ ไป ผมชื่อภาวุฒิ
ชื่อเพราะจังเลยค่ะ ฉันชื่อวนิดาค่ะ ฉันยังไม่ได้คืนแหวนให้คุณเลยค่ะ
คุณอย่าเกรงนิ้วสิ
สวัสดีครับคุณภาวุฒิ พวกเราขอร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้ผมได้มีโอกาสขอผู้หญิงที่ผมรักที่สุด แต่งงานในค่ำคืนที่พิเศษที่สุดแบบนี้
สงสัยอาหารเป็นพิษ หรือเป็นเพราะทะเลเผาเมื่อคืนแน่ๆเลยอะ
ข่าวเด่นของวันนี้นะครับก็คือข่าวการสกัดจับโจรเป็นโจรเสื้อกันฝนนะครับที่สร้างความสะเทือนขวัญให้กับประชาชนอยู่ในขณะนี้
ดิฉันกำลังรายงานสดอยู่หน้าห้องน้ำสาธารณะที่คนร้ายซ่อนตัวอยู่ ซึ่งขณะนี้ตำรวจได้ล้อมไว้หมดแล้ว ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดมากค่ะ ยกแล้วค่ะยกแล้วค่ะยกแล้วค่ะ นี่มันอุปกรณ์ที่ใช้ตรวจการตั้งครรภ์นี่คะ
แล้วมันใช้งานยังไงครับ
มันเอาไว้ใช้ตรวจปัสสาวะค่ะ ให้รอประมาณ3 นาทีถ้าขึ้นคำว่า pregnant เนี่ยแปลว่าท้องค่ะ
เฮ้ย
แม่นิดขอโทษแม่นิดผิดไปแล้ว
ฉันบอกแกกี่หนแล้วเป็นลูกผู้หญิงก็อย่าชิงสุกก่อนหามแล้วทำไมไม่เชื่อ แล้วแกเห็นคำพูดฉันไม่มีความหมาย ถ้าแกไม่บอกว่าพ่อเด็กเป็นใครแล้วก็แกได้ตายคามือฉันแน่
เดี๋ยว หยุด หยุด
พี่บง
ผมนี่แหละครับพ่อของเด็ก
แน่ใจนะว่าคุณไม่รู้จริงๆว่านางนิดมันท้อง คุณรู้แต่ทำเป็นไม่รู้เพราะไม่อยากรับผิดชอบมันใช่ไหม
ผมเป็นลูกผู้ชายพอนะครับ ผมยอมรับในสิ่งที่ผมทำเสมอแต่ว่า ตอนนั้นผมไม่รู้นี่ครับ ว่าวนิดาเขาท้องอ่ะ
งั้นครอบครัวคุณก็คงยังไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
คุณท่านคะ โทรศัพท์ค่ะ
ว่าไงภาวุฒิ
คุณย่าครับ คุณย่าเฮ้ยโอ้ยคุณเดี๋ยวก่อน
คุณนายคือย่านายภาวุฒิใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
ตอนนี้หลานชายคุณนายอยู่ที่บ้านฉันที่เกาะสีชัง
แล้วคุณเป็นใคร หลานฉันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า
หลานคุณนายเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรหรอก แต่เขาทำลูกสาวฉันท้อง
ภาวุฒิเนี่ยนะทำลูกสาวเธอท้อง เธอแน่ใจนะ ว่าเด็กในท้องเป็นลูกของภาวุฒิจริงๆ
คุณนายพูดงี้นี่จะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
ถ้าเด็กในท้องเป็นลูกของภาวุฒิจริงๆฉันก็จะรับผิดชอบ
คุณทั้งสองช่วยเซ็นชื่อลงในใบคำร้องขอจดทะเบียนสมรสด้วยนะครับ
คุณภาวุฒิ ฉันฝากอันนิดด้วยนะถ้าคุณทำอะไรให้ลูกฉันเสียใจ คุณเจ็บตัวแน่
อ่ะมาถึงแล้วเหรอวนิดา จากนี้ไปเนี่ยเธอเป็นสมาชิกของเจริญปรีชาพาณิชย์แล้วนะเดี๋ยวฉันจะพาไปไหว้บรรพบุรุษของตระกูล จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
ค่ะ
อ้าว อาวุธ
ครับ
ทำไมนั่งคนเดียวเมียล่ะ
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันคุณย่า
อ้าว ทำไมยกมาเองล่ะบอกแล้วไงไม่ให้ยกของหนักอ่ะถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาเหลนในท้องฉันเป็นอะไรไปแล้วจะว่ายังไง
คุณย่าครับผมทำงานก่อนนะครับ
ไม่ได้ เดี๋ยวพาเขาไปเข้าคอร์สพ่อแม่มือใหม่เข้าใจไหม
เอาละค่ะ ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆของเราค่อยๆนวดหน้าอกให้คุณแม่ค่ะโดยการช้อนเข้าไปที่ใต้รักแร้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดวนจากด้านนอกเข้าสู่ด้านในนะคะแล้วก็ลงมือนวดได้เลยค่ะ เบาๆมือนะคะค่ะกระซิบข้างหูคุณแม่นะคะว่าผมรักคุณ
ผมจะเริ่มแล้วนะ
ต่อความรักนะคะ
ท่านประธานครับ มีคนฝากให้ท่านประธานครับ เขาบอกว่าชื่อวนิดาครับผม
ทำไมคุณต้องโกหกฉันด้วย คุณอภิชาติ ช่วงนี้ผมไปโกหกอะไรนิดเขาอะ
ไม่ทราบครับท่านประธานครับ
ฮะ
ขอโทษนะครับ ยังมีอีกข้อความครับนิ้วโป้งบัง นี่ครับ
ฉันจะไปเอาเด็กออกเฮ้ย นิด คุณจะไปเอาเด็กออกอะ
คุณโกหกฉันทำไมคะ
ผมโกหกอะไรคุณ
ทำไมคุณไม่บอกฉันว่าคุณจะขายโรงงานที่เกาะสีชังให้เขาทำเป็นที่ทิ้งสารประหลอด
คุณรู้ได้ไง
คุณภาวุฒิ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอะคะ ถึงคุณจะเกลียดฉัน เกลียดลุงเหนาะ เกลียดพี่พงษ์หรือคุณจะแก้แค้นเราสามคนก็ได้ แต่ทำไมคุณต้องทำร้ายคนทั้งเกาะด้วยล่ะคะ
คุณฟังผมก่อนนะผม นิดคุณฟังผมก่อนสิ นิด นิด
นี่ พี่พงษ์ตัวเองนี่เป็นผัวที่แย่มากเลยนะเช่ารถอะไรมาเนี่ยให้บันไดมันสูงขนาดนี้ฉันท้องอยู่ฉันจะเดินไหวไหม
โอ้ยเลิกบ่นได้แล้ว
นิด
เวียนหัว
คุณภาวุฒิ
มานี่ อย่ามายุ่ง
อะไรเนี่ย
ปล่อยปล่อยนะ
เฮ้ย พี่ออกรถเลยพี่
โอ๊ยพี่พาระวังพี่พาระวัง
นิด เฮ้ยหลบไปลุง
นี่ คุณขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
คุณจะพานิดไปไหน
แล้วก็จะกลับเกาะสีช้างบ้านเราสิ
ใช่ เราก็จะไปบอกพวกของเราว่าคุณจะเอาสารประหลอดไปทิ้งไว้ที่เกาะสีชังและพวกเราก็จะสู้ถึงที่สุด เราจะไม่มีวันยอมให้คุณทำแบบนั้นกับพวกเราเด็ดขาด
คุณคิดว่าผมเลวขนาดนั้นจริงเหรอ
ก็คุณบอกว่าพวกฉันทำลายความรัก ทำลายชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องดีกับพวกฉันก็ได้ค่ะ
มันก็ใช่ แต่คำว่าพวกคุณของผมเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงทุกคนบนเกาะ ผมไม่เคยทำร้ายผู้บริสุทธิ์ แล้วผมก็ไม่เคยลอบกัด เหมือนที่พวกคุณทำกับผม
ลอบกัดอะไรคุณ ผมไม่เคยลอบกัดคุณเลยนะมีแต่คุณน่ะรังแกพวกเราก่อนอ่ะ
ผมต้องแก้คุณตอนไหน
แต่ฉันได้ยินมากับหู เห็นมากับตาค่ะ ว่าคุณจะขายโรงงานให้เขาเอาไปเป็นที่ทิ้งสารประหลอด
คุณเห็นที่ไหน เอาหลักฐานมาดูสิ สวัสดีครับ ผมบี้เองนะครับสำหรับใครที่อยากดูละครดีๆ รายการโดนนะครับ สามารถกด Subscribe นะครับใน YouTube ของช่องวัน 31 ครับ
คืนนั้น เป็นเพียงแค่ฝัน ละมา แล้วทำไม